สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ายินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวน้องพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามเช้าๆน้องพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งกับสิมาปล่อยงัว ออกไปส่งให้มันวิทย์บ้านให้น้องพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาบ่ไล่มันก็ย่ำแบบว่า มันสิเข้าตารางเฮือนคนน้องพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็หาก็ขึ้นมาแต่จังหันพี่น้องก็สิมาปล่อยงัวเนาะกินข้าวแล้วก็สิมาปล่อยงัวเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง งัวกะบ่แม่นงัวสาวเข่งคนเดียวดอกพี่น้อง งัวสาวเข่งอยู่เล่าลังนี่เนาะพี่น้องอันลังนี่ก็สิเป็นงัวป้าพี่น้องเดี๋ยวเรากลับมาปล่อยนำกันเลยเนาะพี่น้อง ปล่อยคอกเสาเข่งก่อนเนาะพี่น้อง งัวก็อยากออกแล้วพี่น้อง กลับมาปล่อยแม่มันกันเนาะ เราจะมาปล่อยงัวป้าต่อน้องงัวป้าตัวนี้ จะสิไปทันกันเลยบ่เด้อพี่น้อง ทำงานพวกอะ เข้าบ่ได้เลยนะ งัวสิบ่ชนบ่เลย ไปไปเลย ซอยแห้งรีปล่อยงัวมันพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็จะไล่ออกไปส่งกันเลยเนาะพี่น้อง เขาก็จะไล่ออกไปส่งอยู่นอกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่นอกบ้านไปเลยเนาะ อากาศเย็นถึกแดดก็มีแห้งเนาะพี่น้อง บ่มีหดไม้ งัวเสาเข่งไปก่อนเลยพี่น้อง กองสั่นก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้อง แม่สาวเข่งก็มานั่งเล่นอันนี้เนาะ เฮาก็สิไล่ออกไปส่งอยู่ฮอด ฮอดนาท่งนาเพิ่นอยู่แคมบ้านน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้องตีมันจังไปไวๆพี่น้อง เห็นเงาตัวเอง ว่าอันนี้เฮือนสาวปูนาจักเพิ่นอยู่หรือบ่เนาะพี่น้อง สาวปูนาปูนาสาวลาวพี่น้อง
แสนแปดกับห้าพัน ค่อยกับแสนแปดกับห้าพันเนี่ยเพิ่มกัน
ว้างัวไปเวหาพระเจ้าค่ะ
มันบ่ถือ บ่แม่นเฮาสิพูดที่หมาย มันบ่ถืออยู่โฉนดถูก โฉนดนะโอนบ่ถือ โอ้ย เขาบ่เอิ้นออกมา ทีเนี้ยว้าวไปช่างให้ใบโฉนดมาก็คนจะให้หัวผมอีกจะก่อน
ก็มี เอฟ ซี เพิ่นบอกเสาเข่งว่าให้รีวิวเฮือนแม่เบิ่งแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเสาเข่งก็สิมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ยงัวข่อยบ่ฮอดสิบตัวแล้ว
หัวจะมาหลายใส่แพ้หยาบหยาบ เห็นแต่ผัวเนี่ยเด้อ
เอ้ พูดเด้ ก็พู้นแหล้วเนาะพี่น้อง ประมาณว่างๆพู้นแหล้วเนาะเสาเข่งก็สิลงมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ งัวออกทางนั้นเนาะพี่น้อง แต่เก่ามันสิออกทางนี้วันนี้มันออกทางทางทางลงไปเลยเนาะพี่น้อง ชีวิตเสาเข่งแต่ละมื้อก็ว่าซี่แหละพี่น้อง กลางเว้นบางทีก็ไปหาอยู่หากินเนาะพี่น้องมื้อนี้เสาเข่งก็บ่ได้ตำสาดกับเสากุ้งเนาะเพราะว่าสาดเสาเข่งเบิดแล้วพี่น้อง ได้สามผืนแล้วก็ตำของเสากุ้งให้ให้มันได้สามผืนแล้วก็จบเนาะพี่น้อง แต่ว่าเสากุ้งเพิ่นก็ยังยังอยู่ดอกพี่น้อง ของเสาเข่งอะเบิดแล้ว ว้ายไปเข้าเฮือนเขาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นใต้สุดเนาะพี่น้องสุดบ้านห้วยยางแล้วเนาะบัดนี้ ก็สิมีแต่ท่งไร่ท่งนาอ้อมบ้านเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังอะนะคะ เราเป็นหยัง เออ ใกล้สุดบ้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ไล่ออกมาส่งจนวิดบ้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ปล่อยให้มันไปพู้นแหละพี่น้อง แถวท่งไร่ท่งนาพู้นแหละเนาะมันก็สิไปอยู่แถวนั้นแหละพี่น้อง ความห้วยยางไปพู้นแล้วแต่มันสิไปเนาะพี่น้องตอนแลงเฮาก็ได้ไปลัดเอาคือเก่าเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาส่งงัวฮอดนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเสาเข่งก็สิได้ งูกลับเมือเฮือนคือเก่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อัน เสาเข่งจังสิรีวิวเฮือนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะรีวิวเฮือนแม่เสาเข่งนะพี่น้องแต่ก็ หามื้อว่างๆก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเสาเข่งตำสาดทุกมื้อทุกมื้อเนาะมีมื้อนี้แหละบ่ได้ตำแล้วก็ คือสิบ่ได้ตำเลยเลยพี่น้องเพราะว่าสาดเสาเข่งเบิดแล้วเนาะ ตอนนี้เสาเข่งก็ไหลงัวไปส่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเสาเข่งก็สิได้ย่างขึ้นเมื่อเฮือนเสาเข่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เสาเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปในเด้อและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สบายดีสวัสดีเบ้อสุขุสุคนเด้อ